เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่สองนี้นัดหมายกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระ ท่านจะคุยให้พวกเราได้ฟังกันว่าด้วยเรื่องของบวร นะครับบวรก่อนหน้านี้เราก็คงจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับสำหรับคนที่ร่วมสมัย นะฮะแต่ในส่วนของคนรุ่นใหม่อาจจะงงๆว่าบวรคืออะไร บวรเนี่ยนะครับถ้าโดยหลักเนี่ยหลักคิดเนี่ยคือบ้านวัด โรงเรียน ต้องจับมือประสานในการสร้างความเข้มแข็งให้กับ ชุมชนและสังคมและก็ประเทศชาติ เอาละครับวันนี้ท่านอาจารย์จะมาพูดถึงและขยายความหมายปรัชญาของคำว่าบ้านก็คืออักษรย่อจากบวรตัวแรกนั่นก็คือบอใบไม้สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความล้มเหลว ด้านการศึกษาของชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
เราคุยกันเรื่องพิซซ่าคุยเรื่องการทดสอบภาษาอังกฤษอะไรต่างๆนะ อันนั้นก็เป็นตัวชี้วัดประการหนึ่งทางการศึกษา
ฮะ ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะ เรียกว่าจากวันนี้ไปจนถึงสิ้นปีผมว่า เรามาคุยกันเรื่องบวรซึ่งก็เป็นคำพูดที่ รับทราบกันดีว่าเป็นคำย่อบวรบก็คือบ้าน
ครับ
วก็คือวัด ร
ฮะ
ก็คือโรงเรียนนะฮะก็เป็นซีรีส์ไปเลยวันนี้เรามาเรื่องตัวแรกก่อนนะตัวแรกก็คือบ้านนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็โดยสรุปแล้วว่า ในแต่ละครอบครัวนี้อย่าไปคิดที่จะไปพึ่งพา ใดๆ จาก สังคม ทั้งจะเรียกว่าราชการเอกชนก็แล้วแต่นะฮะ
อืม ครับ
คือไม่ใช่ว่าเรามีบุตรหลาน แล้วเราก็ ส่งเข้าไปโรงเรียนแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนโดยที่เราไม่ดูแลเขาเลย ปล่อยให้คิดว่าไปโรงเรียนแล้วก็จะไปมีความรู้
ฮะ
ไปมีการเรียนรู้อะไรแล้วเขาก็จะได้เรียนต่อไปในระดับที่สูงขึ้นก็ในเมื่อคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาก็ตกต่ำอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเราไม่เราไม่ติดตามไม่ดูแลไม่ถามไถ่ ไม่
อืม
ประเมินด้วยในฐานะที่เป็นพ่อแม่เป็น ผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
เราก็ละเลยซึ่งก็เป็นสิ่งที่ พลาดเป็นสิ่งที่พลาดไปอย่างไม่น่าให้อภัยนะครับ
อ่าครับ
ไม่ใช่ว่าเรา ทำมาหากินแล้วก็นำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนค่าชุด
อืม
ค่าอุปกรณ์การเรียนอะไรแล้วก็จบกันไปหรือส่งไปเรียนพิเศษ อะไรแล้วก็จบกันไปแค่นั้นมันมันไม่ใช่หรอกครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าจะพูดถึงบ้านแล้วเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัย ที่ในแต่ละครอบครัว ก็อาจจะเมื่อก่อนของเราก็เป็นครอบครัวขยายนะฮะ
ครับ
ก็จะมี พ่อแม่ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายก็อยู่ในบริเวณเดียวกัน อาจจะอยู่หลังเดียวกันด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ถ้าอยากจะเป็นอิสระเป็นส่วนตัวก็จะแยกบ้านแต่ว่าก็อยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกัน แต่ลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันก็เริ่ม มันเริ่มสูญหายไปแล้วล่ะตั้งแต่
ฮะ
เมื่อ สักสามสิบกว่าปีสี่สิบปี ซึ่งสังคมชนบทก็ล่มสลายแล้วก็ในเมือง
อืม
<coughs> ก็เปลี่ยนแปลงไปทีนี้เรื่องการเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นเรื่องของ เป็นปกตินะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ อยู่เช่นเดิม คงที่อยู่อะไรมันไม่ใช่ประชากรก็เพิ่มขึ้น
อ่าครับ
แล้วก็สังคมก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วยิ่งมีเทคโนโลยีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอมพิวเตอร์ไอ้คอมพิวเตอร์เมื่อก่อนก็ไม่เท่าไหร่มันก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ
อืม ครับ
แต่ตอนหลังมันก็มามีคอมพิวเตอร์แบบ แบบเคลื่อนที่นะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็น แล็ปท็อปอะไรต่างๆ แต่ที่ตัวร้ายกว่านั้นขณะนี้เนี่ยนะครับ ก็คือโทรศัพท์มือถือ มันก็คือคอมพิวเตอร์พกพาดีๆนี่เอง
ครับ
เป็นทั้งโทรทัศน์เป็นทั้งวิทยุ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็เล่นเกม สื่อสารติดต่อกันสารพัดสารพันเนี่ยก็อยู่ในมือถือเครื่องเดียวเนี่ยนะครับ แล้วถ้าแต่ละครอบครัวเนี่ยไม่ไม่สร้างภูมิต้านทานไม่ฉีดวัคซีน ก็ไม่ได้ไปหาวัคซีนที่ไหนมาฉีดหรอกแต่ว่า เราก็ต้องมา ให้ความรู้ความเข้าใจว่า อะไรมันเป็นโทษอะไรเป็นประโยชน์จะใช้อย่างไรฉลาดใช้รู้จักใช้มันก็เกิดประโยชน์ต่อการเล่าเรียนศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลในการทำงานแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆเนี่ยก็ค้าขายผ่านโฆษณาผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยได้หมดเลย
อ่า
แต่ถ้าไปไปใช้กับการแสวงหาข้อมูลที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง
อืม
แล้วมันไม่มีขีดจำกัดนี่ครับ เอ่อเด็กก็จะเข้าไปดูสื่อลามกก็ได้ ไปเข้าสู่เว็บการพนันก็ได้ไปสู่เว็บอะไรที่มัน
ครับ
ใช้ความรุนแรงแม้กระทั่งการประกอบปืนการ การใช้อาวุธปืน หรือว่าการทำอะไรที่มันส่อให้เกิดต่อเกิดอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วก็ โดยว่าอย่างยิ่งอ่ะเรื่องของยาเสพติดการพนัน มันก็จะทำให้เด็กเขาก็ อยากลองแล้วมันก็หลงทางกันไปฉะนั้นเองวันนี้อยากคุยเรื่องบ้านก็คือว่าบ้านมันต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่
อ่า
มีความรักแล้วก็มีความอบอุ่นนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาของเราก็คือว่ามันช่องว่าง ความสัมพันธ์มันถ่างกว้างออกไปทุกทีนะครับ เราดูง่ายๆว่า
ครับ
<coughs> ครอบครัวที่หย่าร้างมันสูงมากขึ้นทุกปีเลยนะครับอัตราอัตราการหย่าร้างเนี่ย
อ่า
แล้วก็ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวก็สูงขึ้น ในขณะเดียวกัน ครอบครัวที่มีปัญหา ไม่ใช่สุขภาพกายอย่างเดียวนะครับ
ครับ
สุขภาพจิตมันก็กำลังเติบโตขยายตัวอย่างมากมายนะครับ
อืม
มันก็เริ่มมาจากความสับสนในชีวิต ความเครียด และจนกระทั่งนำไปสู่ความวิตกกังวลนำไปสู่อาการภาวะซึมเศร้า และจนกระทั่งนำไปสู่ การคิดสั้นอะไรต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เราคิดดูที่ครับว่ามันสะสมตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ อืม
ในขณะเดียวกันสุขภาพร่างกายก็มีปัญหา
อืม
ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับเช่นว่า โรคอ้วน โรคความดันโรคไตโรคเบาหวานโรคหัวใจ อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เป็นซีดีอ่ะเป็นโรคเรื้อรังแต่ไม่ติดต่อ มันก็เกิดจากพฤติกรรมการบริโภคแล้วมันก็ไปเกี่ยวข้องกับสภาวะทางจิตใจอะไรต่างๆฉะนั้นเองเนี่ยก็อยากจะย้อนกลับมาว่าโอ้โหครอบครัวนี้มี
อืม อืมครับ
มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในทุกมิตินะครับเอาตั้งแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กเยาวชนพึ่งตนเองไม่เป็น
ครับ
ทำอะไรไม่เป็นใช่ไหมครับหมายถึงว่า คือ คือถ้าไม่มีคือไม่มีเงินคือมีเงินเขาก็ซื้ออย่างเดียว
ครับ
ไม่มีเงินเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ ขาดเงินขาดมือไม่มีเงินใช้เพื่อนมีเขาก็อยากจะเป็นอย่างเพื่อน
ครับ อืม
แล้วก็คิดในทางที่ไม่ถูกต้องก็จะเป็นมิจฉาชีพ คิดในความเห็นผิดแล้วก็นำไปสู่การกระทำอะไรที่อันตรายต่อความก้าวหน้าในอนาคต
ฮะ ครับ
การพึ่งตนเองเนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับหมายถึงว่าเขาต้องมีหน้าที่เขาต้องรู้บทบาทเขาอะเขาเป็นเด็กเยาวชนก็มีหน้าที่เรียนแต่หน้าที่เรียนอย่างเดียวก็ไม่พอเขาเป็นสมาชิกในครอบครัว
ฮะ
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ครับ
เขาก็ต้องทำงานอ่ะแบ่งเบาภาระจากพ่อแม่ ที่ก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งน้องก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งต้อง
อืม
มีมีทีมเวิร์กอ่ะมีทีมงานที่ทำงานร่วมกันมีส่วนร่วม
ครับ อืม
ไม่ใช่จะมีใครสุขสบายอยู่อย่างเดียวถึงเวลาอาหารก็ไปนั่งรับประทานอ้าวแล้วตอนเตรียมอาหารทำอย่างไรล่ะ
อืม
ยกจาน
ครับ
แล้วก็ล้างจานทำกันอย่างไร แม้กระทั่งเสื้อผ้า ก็เป็นหน้าที่ของใครก็มันเป็นของทุกคนอ่ะ มันก็ต้องช่วยกันก็ต้องแบ่งเบาภาระจากพ่อแม่ด้วย
อ่า
คือถ้าพ่อแม่รู้จักฝึกเด็กนะครับเขาโตขึ้นมาเขาไปเรียนหนังสือเนี่ยเขาไปอยู่หอพักต้องไป
ครับ อืม
เช่าบ้านอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ยเขาเขาทำอะไรเป็นอ่ะแต่ถ้าเขาทำอะไรไม่เป็นมันยิ่งเปราะบางและที่สำคัญยิ่งเขา
ครับ
ไม่มีความรู้ไม่มีภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
เขาก็จะตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมแล้วก็ถูกเพื่อนชักจูงไปในทางที่ผิดๆนะครับ เราคงจำได้ดีนะครับในทางพระพุทธศาสนา มงคลสามสิบแปดประการ
ครับ อืม
มงคลสองประการแรกอ่ะ หนึ่งไม่คบคนพาล
ครับ
คืออย่าไปคบคนไม่ดีเพื่อนที่มีพฤติการที่
อืม
ไม่เรียนหนังสือเกกมะเรกเกเรชวนไปดื่มเหล้าไปลองยาเสพติดไปเล่นการพนันไปเที่ยวเตรอะไรอย่างเงี้ย แต่มงคลประการที่สองเนี่ยสำคัญ คบคนดี คือเราไม่คบคนพาลแต่เราคบคนดีแล้วคนดีคือใคร
ครับ
คนที่เขา มีความตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจหาความรู้เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการเรียนไปในระดับที่สูงขึ้นแล้วภายภาคหน้าเนี่ยก็จะนำไปสู่การประกอบวิชาชีพสัมมาอาชีวะต่างๆ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ ติวให้เพื่อนช่วยเหลือเพื่อนไม่รู้ก็ต้องช่วยกันแต่ไม่ใช่ว่า ไอ้ถ้าเดินเส้นผิดเนี่ยมันก็เท่ากับทิ้งการเรียนแล้วเขาก็ก็จะมีปัญหาทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือพ่อแม่เนี่ยก็ต้องติดตามดูแลความประพฤติความเปลี่ยนแปลงของลูกโดยเพราะแต่ละแต่ละปีเนี่ยในตอนนี้ปีเก่านะครับอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะปีใหม่แล้วก็โตขึ้นไปอีกวัยหนึ่ง
อืม ครับ อืม
อีกขวบปีหนึ่งแล้วเขาก็ต้องเลื่อนชั้นเรียนระดับที่สูงขึ้นจากประถมหนึ่งสองสามก็ไประดับมัธยมต้นไประดับมัธยมปลาย
ครับ
เราก็ต้องเรียนรู้กับการใช้ชีวิตของเขาว่า
ครับ
ทักษะการใช้ชีวิตนี้เขาเข้มแข็งไหม เขารู้จักพอจะแยกแยะอะไรไหมว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
อ่า
ไม่ใช่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเห็นดอกบัวเป็นกงจักรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วเราก็จะกลายเป็นว่ามีแต่เด็กนักเรียนมีแต่นักศึกษา ที่มีความเห็นผิด แล้วเขาก็เคยชินกับการกระทำผิดๆอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์มันก็เป็นภาระสังคมทำร้ายสังคมทำร้ายตัวเอง
ครับ
ทำร้ายครอบครัว ดังนั้นเองเนี่ยเรื่องการศึกษาพ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่กำลังมีกันอยู่เนี่ย การศึกษาเบื้องต้นนะครับผมอยากฝากไว้เลยว่า ดูเรื่องภาษาเขาหน่อยเอาเป็นลำดับแรกเลย
อืมครับ
เขาอ่านออกเขียนได้ไหม อ่านถูกต้องคล่องแคล่วไหม อ่านแล้วเขาเข้าใจความหมายไหมเขามาบอกเล่าให้เราฟังได้ไหมเขาจับใจความได้ไหมซึ่งคราวที่เราเราก็พูดถึงการอ่านเราเนี่ย
ฮะครับ
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ โอ อี ซี ดี ถึงเกือบร้อยคะแนนนะครับเก้าสิบสามคะแนน
ฮะครับ
มันตกต่ำ
อืม
ย้อนหลังไปสองศูนย์หนึ่งแปด
ครับ
สองศูนย์หนึ่งแปด ก็คือสองห้า สองห้าหก
ฮะ
อันนี้หกหกนะฮะสองห้าหกสอง
ครับ
เราต่ำกว่าของปีสองห้าหกสองเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้มันต่ำหนักกว่าเดิมแล้วก็ ก็ก็ต่ำกว่าเกือบร้อยคะแนนอ่ะ
ครับ
คณิตศาสตร์ก็ต่ำกว่า
อืม
วิทยาศาสตร์ก็ต่ำกว่า
ครับ
หกสิบเจ็ดสิบ คะแนนก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐาน
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยเราจำกันได้นะครับว่าในอดีตเนี่ย การศึกษาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการอ่านอย่างเดียวเลยนะครับ
อืม
ความรู้รอบตัวการอ่านหนังสือที่เขาอยากรู้อะไรหาอ่านเนี่ยแต่ปัญหาคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีปัญหาสามารถสะกดคำได้
ครับ ฮะเพราะมันเริ่มจากที่บ้านไป
สามารถอ่านแล้วจับใจความได้เรียงความได้ย่อความได้
ครับ
ร้อยกองร้อยแก้วได้หมดนะครับ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์จากสำนวนไทยภาษิตคำพังเพย ก็มีคติสอนใจ แล้วก็วรรณคดีก็เป็นฉันทลักษณ์ก็กล่อมเกลาอ่ะทำให้เป็นคนละเมียดละไมจิตใจอ่อนโยนเป็นคนไม่มุทะลุดุดันไม่แข็งกร้าวไม่ก้าวร้าวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า
ภาษาไทยมันมีประโยชน์ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับ
แต่ขณะเดียวกันยุคสมัยใหม่เราก็ต้องเรียนภาษาที่สองก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับ ก็ส่วนวิทยาศาสตร์เนี่ยอันนี้สำคัญ
ฮะครับ
เออการการการที่เรามีบุตรเนี่ยสมมติคนที่กำลังมีบุตรหลานเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าท่านให้เวลา ท่านพยายามคุยกับเขานะครับเนี่ยเขาเดินไม่ได้กระเตาะกระแตะเราต้องอุ้มอยู่เนี่ยพยายามคุยกับเขา
ครับ
คุยกับเขาแลกเปลี่ยนกับเขาเอ่ออุ้มไปอ้าวเห็นต้นไม้ก็ชี้ดูอะไรอะไรนะเอ่อหนูเอ๋ยเห็นไหม ต้นอะไรมีผลไม้หรือว่ามีแมลงปอมีผีเสื้อ
อืม
มีจิ้งหรีดมี สภาพธรรมชาติแวดล้อมเนี่ยเราเราค่อยๆพูดไปแล้วก็เขาจะได้เรียนภาษาก็ดูปากเราแล้วเขาก็จะพูดตาม
ครับ อืม
แล้วในขณะเดียวกันเราก็บอกเอ๊ะทำไมใบไม้อันนี้ทำไมตรงนี้มันสีเขียวเอ๊ะแล้วทำไมตรงนี้มันสีเหลืองมันเกิดอะไรขึ้นคือมันเหมือนกับว่ามีการปุจฉาวิสัชนาทำให้เขาได้ได้ได้สังเกต
ฮะ ฮะ ชวนคุยชวนคิดไป อืม ฮะ
แล้วก็ได้ได้คิดอ่ะ คือ
ครับ
เขาเองก็พยายามจะคิดแต่เขาไม่มีข้อมูลเพียงพอเราก็ต้องสอนเขาหรือว่าอะไรง่ายๆนี่เราก็ให้เขาบอกเอ๊ะลองลองเอ๊ะทำไมอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเอ๊ะทำไมน้ำหกเอ๊ะมันมาจากไหนยังไงกันมีใครทำหกหรือเปล่า
อ่า ครับ ครับ
หรือว่าน้ำหกแล้วมันต้องเช็ดนะไม่งั้นใครเดินไปเดินมาลื่นนะคือมันจะได้จิ๊กซอต่อให้เซลล์สมองเซลล์ประสาทเขาได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับฮะ
แล้วก็ตอนตอนเด็กๆเนี่ยเรื่องการเล่านิทานให้ฟังก่อนนอน ก็เป็นยานอนหลับชั้นดีอ่ะเขาก็หลับง่ายเล่าไม่กี่คำเดี๋ยวเขาก็หลับละแล้วเขาจินตนาการเขาก็คิดตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ อืม
มันก็เป็นความวิจิตรความงดงาม
ครับ
จินตนาการที่เพลิดเพลิน แล้วถ้าเขาโตขึ้นมาได้แล้วเนี่ยเอ่อเอ่อเขาอยากจะฟังอะไรยาวๆแล้วก็หาหนังสือมาอ่านให้ฟังจะเป็นหนังสือความรู้เฉพาะด้านเขาสนใจเรื่องอะไรเอาหนังสือนิทานทางธรรมะเอาหนังสือที่ประเทืองปัญญามาอ่านให้ฟังแล้วก็ให้เขาลองอ่านดูผิดถูกแล้วก็แก้คำให้เขา
อืม ครับ
แล้วพอเขาเก่งแล้วก็กลับจากโรงเรียนมาเอาหนังสือมาอ่านให้ฟังหน่อยสิ
ครับ
วันนี้เรียนอะไรมาบ้างเล่าสู่กันฟังที่วันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรที่โรงเรียนอะไรที่ประทับใจอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจบอกเล่าหน่อยแล้วเขาก็จะกล้าพูดกับเราอ่ะเขาเป็นลูกก็จริงแต่เราก็ทำตัวเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่อะไรเนี่ยมันทำทุกบทบาทนะครับเขาก็จะอบอุ่นมีปัญหาก็กล้ามาเล่ากล้ามาปรึกษา
อืม อืม ครับ ฮะ
แต่ถ้าเราเราไม่ไม่ไม่ผูกพันใกล้ชิดกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันมันก็จะเหินห่างนะครับแล้วเขาก็ไม่กล้า หรือหรือพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจจิตวิทยาเนี่ยก็มักจะไปดุด่าว่ากล่าว ใช้ ความรุนแรงโดยคำพูดหรือหรือทำเป็นขู่อะไรอย่างเงี้ยมันไปบล็อกอ่ะมันไป
อ่า
ปิดกั้นไอ้ไอ้ความคิดดีๆความรู้สึกดีๆมันก็จะถูกลดทอนไปนะครับ หรือแม้กระทั่งการไปขู่ให้เขาเกิดความไอ้ตกอกตกใจ
ครับ
จู่ๆก็บอกว่า เอ้าทำไม่ดีอย่างนี้เดี๋ยวจะไปเรียกตำรวจมาจับนะก็กลายเป็นกลัวตำรวจตั้งแต่เด็กโดยไม่มีเหตุผล
อืม ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ตำรวจเองก็งงๆว่าทำไมเริ่มต้นบางทียังไม่รู้จักอะไรเลยว่าตำรวจทำหน้าที่อะไรแต่ถูกปลูกฝังความรู้สึกเกลียดชังไปแล้วตั้งแต่ ในส่วนของเยาวชนเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ว่าด้วยเรื่องของบวรเริ่มกันที่นะครับอักษรแรกก็คือบอใบไม้นั่นก็คือบ้านก็ว่าไปแล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand